หลวงปู่กลั่นอันนี้นะคะ ก็เป็นของที่คุณตาได้มา ตั้งแต่ที่คุณตาเริ่มสะสมเหรียญนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นพิเศษที่มีจำนวนไม่กี่องค์นะคะ เพราะว่าจะมีรูปของท่านด้วยนะ ก็จะมีตาปั๊มเนี่ยค่ะ อันนี้ออกจากการที่เรียกว่าคุณตาบอกว่า ออกจากวัดโดยตรง และรับจากวัดโดยตรง เขาก็เลยบอกอยากทดสอบ เอาดูกรอบนะ ดูกรอบ เนี่ย มีองค์เดียวด้วย ให้ดูเม็ดไข่ปลาค่ะ กะไหล่ทอง นี่นะครับ โชคดีมากเลย มีอันเดียวด้วย ที่เป็นเนื้อทองนะคะ มีนาคเงินทอง จริงๆ ชุดนี้เป็นชุดกรรมการค่ะ มีนาค มีเงิน มีทอง นี่ที่คุณตาใช้อะ